ดูเพราะตอนนี้กำลังเป็นกระแสที่นิยมว่าโอ้โหต้องไปซื้อเนาะ ตั้งคอนเทนต์เอาเอากล้องมาตั้งเอาขาตั้งกล้องมานะครับในกระแสไวรัลเยอะเลยเพราะว่า Reel สามารถทำรายได้ได้นะครับอ่ะต่อไปนะครับก็จะเป็น บูมนะครับจาก ไลน์ นั่นเองใช้ฟรีนะครับไม่ต้องยิง ad นะครับแล้วก็ไม่ปิดกั้นการมองเห็นนะครับอันนี้เราสามารถที่จะเข้าทางช่องทางนี้ก็สามารถเข้าถึงลูกค้าได้โดยง่ายนะครับแล้วก็มีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือ YouTube นะครับเห็นไหมว่ามียูทูบเบอร์มากมายนะครับถึงต้องทำคอนเทนต์กันอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะทำไปเรื่อยๆคือต้องโพสเรื่อยๆโพสเรื่อยๆมันจะเข้าถึงลูกค้าได้ง่ายไอ้คนนี้มันขึ้นมาทำอะไรเนี่ยมาก็มาเล่น TikTok TikTok อันนี้มาทำนู่นทำนี่มันคืออะไรเราก็เข้าไปดูทุกวันอ่ะชีวิตประจำวันจนอ้าวเราเข้าไปไลฟ์สไตล์อ้าวเราซึมซาบแล้วอ๋อเขาขายอันนี้ช่วยเขาหน่อยเถอะเขาพยายามมากเลยมากวนเราทุกวันนะเออนะนะครับการเข้าหาได้ง่ายแล้วก็อยู่ได้นานนะครับอันนี้คือข้อดีของ YouTube แล้วก็ยังมี YouTube Short นะครับอ่านะครับตัดต่อง่ายแล้วก็ชับเวลานะครับอ่าโดยรวมแล้วสำหรับการเข้าถึงลูกค้าเนี่ยก็มี TikTok Facebook มี Reel มี YouTube มี YouTube Short นะครับสามารถเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ได้ตังค์จบนะครับ อ่ะนะครับ สิ่งที่ควรเพิ่มเติมนะครับสำหรับหลักสูตรนี้ ไม่ได้งกนะแต่ก็บอกไว้ <laughs> หลักสูตร YouTube นะครับเวลาน้อยนะครับคุณเพิ่มระยะเวลาในการเรียนอีกประมาณหนึ่งวันเนาะในช่วงแอปของ YouTube นะครับเพราะว่าทุกคนอยากเป็นยูทูบเบอร์กันแล้วก็อยากมีรายได้เข้ามาเนาะใครอยากได้รายได้บ้างครับยกมือขึ้นอ่าเห็นไหมเกือบทุกคนเลยอ่ะผอเนี่ย อ่านะครับอันดับที่สองสิ่งที่ควรเพิ่มเติมให้ทุกคนได้นำเสนอจริงโดยให้อาจารย์นะให้คำแนะนำเพื่อพัฒนาตัวเองในการสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้นะครับแล้วก็อันดับที่สามนะครับควรมีรางวัลเล็กๆน้อยๆเป็นแรงจูงใจให้คนตอบคำถามแย่งกันตอบคำถามนะครับเห็นอาจารย์แชมป์ก็พูดสองรอบสามรอบแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวควักให้กลับไปแล้วเดี๋ยวกลับมาแล้วกันนะหมอชิด ตกเครื่องบินใช่ไหมตกเครื่องบินอ่ะนะครับอ่ะ
สุวรรณภูมิสุวรรณภูมิ
สำหรับทีมนี้นะครับสำหรับทีมนี้ก็นำเสนอแล้วก็ตอบคำถามได้ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ